ใครที่กำลังรอที่จะเข้าอยู่อาศัยในโครงการเคหะชุมชนและบริการชุมชนสุราษฎร์ธานี พุนพินหนึ่ง ไม่เกินเดือนมีนาคมนี้ก็จะสามารถส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วล่ะครับ และตอนนี้การก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วถึง เก้าสิบเก้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว จะเหลือก็แต่งานปลูกต้นไม้ ปลูกหญ้าให้ความร่มรื่นเท่านั้นเอง นอกนั้นถือว่าสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
คาดว่าจะแล้วเสร็จส่งมอบให้ลูกค้าได้ก็ประมาณ มีนาหรือเมษาไม่น่าเกินตรงนั้นครับก็เปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ครับก็ตอนนี้ก็เหลืองาน งานภูมิสถาปัตย์งานปลูกหญ้าอะไรพวกนี้ครับและงานเก็บความเรียบร้อย
ส่วนใครที่กำลังมองหาที่อยู่อาศัยในจังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วล่ะก็ โครงการแห่งนี้เป็นตัวเลือกที่ดีไม่แพ้โครงการใดๆ ทั้งทำเลที่ตั้ง ใกล้เมือง ใกล้สนามบิน สภาพแวดล้อมสวยงามท่ามกลางธรรมชาติ
ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่เขียวเนี่ยบริเวณตรงนี้เป็นเป็นสวนปาล์มหมดเลยไม่มีหมู่บ้านใกล้สนามบินด้วยประมาณหกกิโลจากนี้นะ
ส่วนลักษณะโครงการก็เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น ยี่สิบเอ็ด ตารางวา สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ มีพื้นที่สาธารณะไว้พักผ่อนหย่อนใจ โครงการดีๆอย่างนี้หาไม่ได้อีกแล้วล่ะครับ ใครที่สนใจแวะมาเยี่ยมชมกันได้เลยครับ